สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ สุดเศร้า ต้องขายทอง สามร้อยแปดสิบ บาท เขาทราย แกแลคซี่ สุดเศร้า ต้องยอมขายทอง สามร้อยแปดสิบ บาท เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยสำหรับเขาทราย แกแลคซี่ หรือสุระแสนคำ เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทย เป็นแชมป์โลกคนที่เก้าของไทย และเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ คนที่สี่ของไทย ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ทั้งนี้ในช่วงที่เขาทรายครองตำแหน่งแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ จะเรียกว่าพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ จูเนียร์แบนตัมเวท ก่อนหน้านี้หลายๆคนคงพอทราบกันมาบ้างว่า เขาทราย แกแลคซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลกประกาศเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ โดยตอนนี้ก็ได้มองหาลู่ทางเรียบร้อย เปิดสอนมวยไทยในต่างแดน และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาตกใจไม่น้อย เมื่อเขาทราย แกแลคซี่ ได้เผยถึงเรื่องราว เตรียมพาลูกเมีย ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ หลังโควิด สิบเก้า ซาลง ก่อนตัดพ้อ เสียดายขายทอง สามร้อยแปดสิบ บาท ในช่วงที่ราคาทองแค่ เจ็ดพัน บาท โดยเขาทราย แกแลคซี่ได้กล่าวว่า ผม plan กับภรรยาและลูกๆไว้แล้ว ตอนนี้เพิ่งอยู่ปสองเอง รอลูกจบปหก เราก็จะไปแล้ว ตอนนี้ลูกก็มีพาสปอร์ต เป็นคนอังกฤษแล้ว มีทั้งไทยทั้งอังกฤษ สองคนเลย แม่เขาด้วย แต่ผมยังไม่มี อาจจะแก่เกินแกง เลยขอยาก ที่อยากจะย้ายไป เรามองลู่ทางเอาไว้ แฟนเคยไปเรียนที่นั่นอยู่แปดปี เขาก็มีลู่ทางว่า น่าจะไปเปิดยิมได้นะ ที่นั่นยังไม่มีค่ายมวยเลย เราอาจจะทำได้นะ ก็ใช่ เราทำได้อยู่แล้ว มันไม่ยาก เหนือบ่ากว่าแรงเลย เปิดวันไหนก็ได้ ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า พร้อมจะบินได้ตลอดเวลาเลย อาจจะไปเที่ยวไปเซอร์เวย์ก่อน แต่รอให้โควิด สิบเก้า มันซากว่านี้หน่อย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ